ในระบอบประชาธิปไตยอันมีคนไทยใต้ส้นบาทามันมีการยึดอำนาจและรัฐประหารอยู่ตั้งหลายคราหลังจากปฏิวัติกลุ่มราษฎรพ.ศ. 2475 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ยังมีการฆ่าผู้เห็นต่าง 14 ตุลาพ.ศ. 2516 วันมหาวิปโยคครูนักศึกษาต้องมาเป็นกบฏพอถึงวันที่ 6 ตุลาเป็นการกลับมาของอดีตนายกคนขับไล่จอมพลสุดท้ายคนไล่ก็ต้องกลายเป็นศพ พฤษภา35โคตรอำมหิตไม่มีใครจับคนร้ายนั้นมาเอาผิด49ก็รัฐประหาร53น้องเลือดโดยทหาร57ก็รัฐประหารต้องให้มันจบที่รุ่นเราและต้องให้มันเปลี่ยนที่รุ่นเราอย่าปล่อยให้มันต้องยืดยาว ให้มันสูญพันธุ์ไปตามวิถีของไดโนเสาร์ต้องจบที่รุ่นเรา ระบอบราชาธิปไตยต้องน้อมเงา นายกพระราชทานกูไม่เอา
ป้ายไฟกูไม่มีกูมีแต่ไฟแช็ก
กี่ปีกี่ปีก็ยึดอำนาจรัฐประหารวนเวียนในรูปเดิมเดิมโอ้โห วนเวียนซ้ำๆอยู่แม่งในรูปเดิมเดิมโอ้โห กูไม่เอา กูไม่เอา ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกมึงจะทำรัฐประหารไปถึงไหนวะคนทำก็เหี้ยคนเซ็นก็เหี้ยระบอบประชาธิปไตยเหี้ยอะไรของพวกมึงวะแม่งล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ไล่ล่าฆ่าฟันคนที่เห็นต่างทางการเมืองไอ้ระบอบปรสิตระบอบเหี้ยแบบนี้ให้มันจบที่รุ่นพวกกูนี่แหละไอ้แม่เย็ดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ 14 ตุลาพ.ศ. 2516 วันมหาวิปโยคครูนักศึกษาต้องมาเป็นกบฏพอถึงวันที่ 6 ตุลาเป็นการกลับมาของอดีตนายกคนขับไล่จอมพลสุดท้ายคนไล่ก็ต้องกลายเป็นศพ พฤษภา35โคตรอำมหิตไม่มีใครจับคนร้ายนั้นมาเอาผิด49ก็รัฐประหาร53น้องเลือดโดยทหาร57ก็รัฐประหา ต้องให้มันจบที่รุ่นเราและต้องให้มันเปลี่ยนที่รุ่นเราอย่าปล่อยให้มันต้องยืดยาว ให้มันสูญพันธุ์ไปตามวิถีของไดโนเสาร์ต้องจบที่รุ่นเรา ระบอบราชาธิปไตยต้องน้อมเงา นายกพระราชทานกูไม่เอา กี่ปีกี่ปีก็ยึดอำนาจรัฐประหารให้มันจบที่รุ่นเราและต้องให้มันเปลี่ยนที่รุ่นเราอย่าปล่อยให้มันต้องยืดยาว ให้มันสูญพันธุ์ไปตามวิถีของไดโนเสาร์ต้องจบที่รุ่นเรา ระบอบราชาธิปไตยต้องน้อมเงา นายกพระราชทานกูไม่เอา กี่ปีกี่ปีก็ยึดอำนาจรัฐประหารวนเวียนในรูปเดิมเดิม โอ้โหวนเวียนซ้ำๆอยู่แม่งในรูปเดิมเดิมโอ้โห กูไม่เอา กูไม่เอา